แตก3ไป โอ้โห จบครับ สวัสดีครับ ผมค้าจากช่อง colaclass นะครับ แล้ววันนี้เราอยู่กันในเกม Ragnarok Online Classic นะครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆที่ตีบวกชาโดดำนะครับ แตกในช่วงกิจกรรมตีบวกนะไม่ต้องเสียใจไปนะครับ เพราะว่าตอนนี้ทาง GGT เขามีให้เรานะครับ เอามาแลกคืนได้แล้วนะครับ โดยการใช้เหรียญ login นะครับนี่เลยนะครับ ใช้เหรียญ login 50 เหรียญนะครับ หรือว่า AirDrop Coin 50 เหรียญ สามารถแลกได้สูงสุด 2 ชิ้นนะครับอย่างตัวนี้ผมชาโดโล่แตกไปนะครับ อย่างอื่นติดหมดเลย ขาดแค่โล่นะ ผมก็แลกแค่โล่มานะครับแต่ตอนนี้เหรียญ login เรายังไม่มีนะครับและนอกจากชาโดดำนะครับ ก็ยังมีหมวกแม็กนะครับไอหมวกนี่นะครับ สามารถใช้ skill แม็กเพื่อเร่งการฟื้น SP เราได้นะครับ เรียกได้ว่าหมวกนี้ดีมากๆเลยนะครับ คือหมวกดีสำหรับสายที่ SP ไม่พอนะครับ ก็ควรจะมีไว้สักใบนะครับ แนะนำให้ทำไว้ด้วยนะครับ แล้วก็นี่เป็นตั๋วเพิ่มน้ำหนักนะครับ เอาไว้ใช้แบกของในการฟาร์มนะครับ แล้วก็ตั๋วเข้า raid dungeon นะครับ ซึ่งตอนนี้สามารถใช้เข้าดัน raid Ocean ได้แล้วนะครับ น้ำยาเรดิกนะครับ สมุดคูณ บัตรคาฟ้า ultimate cook แล้วก็ไข่นะครับ แล้วก็พวก buff ต่างๆนะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ ว่าสนใจสิ่งไหนต้องการอะไรบ้างนะครับ อย่างตัวนี้นะครับผมก็ว่าจะเอาโล่นะครับ แล้วก็หมวกแม็กเอามาไว้ใช้นะครับ ไว้ในกรณีที่ SP เราไม่พอจริงๆนะครับ ก็ยังมีหมวกนี้ช่วยเร่ง SP ในการฟาร์มได้นะครับ login เราต้อง login นี่ Daily Login นี่ครับ ก็คือเราต้อง login ทุกวันนะครับ เราถึงจะแลกคืนได้ ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ ที่ทำให้เราไม่ต้องไปเสียเวลาปั้นตัวใหม่นะครับถ้าเกิดใครไม่มั่นใจนะครับ แลกมาแล้วกลัวเอาไปบวกแตกอีกก็ใช้ค้อนนะครับนะส่วนวิธีการมานะครับ ที่นี่มายังไง เดี๋ยวผมกลับไปให้เพื่อนๆดูก่อน โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่เมืองพอนเทล่าแล้วนะครับ เราก็เดินจากคาฟ้านะครับ เดินขึ้นมาเสร็จแล้วเลี้ยวซ้ายครับ นี่เราก็จะเจอกับ NPC หัวแดงใส่แว่นดำนะครับ Chat Item Guild นะครับ ให้เพื่อนๆคุยเลย เสร็จแล้วก็เลือกใช่นะครับที่นี่แหละครับ เราก็จะมาอยู่ที่ item นี่แล้วนะ item mall แล้วถ้าเกิดใครชอบใจคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องโคล่าคลาสด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ